ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel รู้หรือไม่ คนที่มีสายเลือดพญานาค และสายเลือดพญาครุฑแตกต่างกันอย่างไร ตามความเชื่อของคนโบราณ มักจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับมากมาย วันนี้ทางเจ้าเวหา Channel เราจึงนำเรื่องราวเกี่ยวกับนิสัยของสายเลือดพญานาค และนิสัยของสายเลือดพญาครุฑมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน คนที่มีพญานาค และพญาครุฑคุ้มครอง หรือมีสายเลือด สายยาน เกี่ยวข้องกันมา ลักษณะนิสัยของแต่ละคน จะตรงตามสายเลือดพญาครุฑหรือสายเลือดพญานาคอย่างไรสำหรับคนที่มีสายเลือดพญาครุฑ คนที่มีพญาครุฑคุ้มครอง จะมีนิสัยลักษณะดังต่อไปนี้ 1. เป็นคนที่ไม่ชอบพูดมาก ชอบทำให้ดูมากกว่าการพูด เน้นที่การกระทำมากกว่าคำพูด 2. รักความเป็นอิสระ ไม่ชอบถูกบังคับ หรืออยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร 3. เป็นคนเสียใจกับอะไรไม่นาน และมักลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ และรวดเร็วกว่าคนอื่น 4. มีความอดทนอดกลั้นสูง ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ มีความภาคเพียรพยายาม ไม่ย่อท้อ 5. ไม่ชอบตามใคร หรือเป็นที่สองรองจากใคร ชอบความเป็นที่หนึ่ง หรือไม่ชอบกินของเหลือเดนจากใคร 6. ไม่ค่อยไว้ใจใคร หรือเชื่ออะไรใครง่ายๆ มักหาทางพิสูจน์ให้ชัดแจ้งเสมอ และคนนั้นต้องผ่านการทดสอบด้วยตัวเขาเอง 7. คล่องแคล่ว ว่องไว ไม่ชอบอะไรที่อืดอาดล่าช้า ชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับใครนัก 8. มักใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญปฏิบัติธรรม ภาวนา มักมีนิมิตเห็นพญาครุฑ หรือฝันเห็นพญาครุฑบ่อยๆ 9. ไม่ชอบประจบประแจงใคร หรือให้ใครมาประจบประแจง เลียแข้งเลียขา ชอบคำด่าหรือคำติมากกว่าคำชมที่เลี่ยนหู 10. มีจิตที่ไว ลางสังหรณ์แม่นยำ เวลาเห็นรูปหรืออะไรที่เกี่ยวกับพญาครุฑ มักรู้สึกผูกพัน เกิดความซาบซ่าน ขนลุก 11. พวกมนต์ดำคุณไสย มักทำอันตรายคนที่มีพญาครุฑคุ้มครอง หรือคนที่มีสายเลือดพญาครุฑไม่ค่อยได้ 12 เกลียดคนขี้โกง ไม่ชอบคดโกงใคร เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ 13 เป็นคนมีจิตใจกว้างขวาง ใจใหญ่ ไม่คิดเล็กคิดน้อย ยุ่มยุ่มยิ้มยิ้ม 14 ข้างนอกอาจจะดูแข็งแกร่ง ดูหยิ่งหยิ่ง แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน 15 เป็นคนใจสู้ใจเด็ด มีความเด็ดขาด คำไหนคำนั้น รักษาสัจจะมาก 16 ชอบปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่ ถ้ามีใครโดนรังแก มักทนไม่ได้ ต้องเข้าไปช่วยเหลือ 17 มองการไกล คิดไกล คิดวางแผนทำอะไรล่วงหน้าไว้เสมอ 18 เป็นคนมีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง จะว่าดื้อเงียบก็ได้ เหมือนจะฟัง แต่จริงๆแล้ว ก็มีคำตอบอยู่ในใจตัวเองแล้ว ไม่ใช่ว่าจะเชื่อไปตามคำของคนอื่นทั้งหมด 19 บุคลิกเป็นคนมีอำนาจ น่าเกรงขาม ไม่ต้องทำอะไร คนก็เกรง เหมือนมีราศีรัศมีบางอย่างในตัวเอง นี่ก็คือลักษณะนิสัยของคนที่มีสายเลือดพญาครุฑนะคะ ต่อไปก็เป็นนิสัยของสายเลือดพญานาค มีหลายคนว่ากันว่า คนที่มีสายเลือดพญานาค หรือมีพญานาคคุ้มครอง มีสายยานของเหล่าพญานาค จะมีนิสัยใจคอและบุคลิกดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด 2. เป็นคนที่มีวิบากกรรม เกี่ยวกับเรื่องความรัก ต้องรักอย่างเข้าใจ 3. เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ แต่ถ้าใครทำให้รัก ก็รักได้ถึงขนาดรักจนหมดใจให้ทั้งชีวิต 4. ถึงแม้นาคจะอยู่ในน้ำ แต่กลับมีจิตใจที่ขี้ใจร้อน และจะต้องฝึกสมาธิ ฝึกควบคุมอารมณ์ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ มารร้ายดีๆนี่เอง แต่ก็สามารถสำนึกผิด กลับตัวกลับใจได้ 5. เป็นคนชอบของสวยๆงามๆ เจ้าสำอางและใช้เงินเก่ง 6. เป็นคนใจนักเลงใจถึง ถ้าเกิดอารมณ์นักเลงก็นักเลง แต่ถ้าอ่อนโยน ก็ละเอียดอ่อนหวาน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย 7. มีจิตมีสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักฝันว่าตัวเองได้ไปในที่ต่างๆที่เคยมีบุญผูกพันเอาไว้ในอดีตชาติ 8. ถ้าจะรักใคร ต้องรู้สึกรักจริงๆ ถึงรัก ถ้าไม่รักต่อให้ดีแค่ไหน ทำให้ตายยังไงก็ไม่รัก แต่ถ้ารักแล้วมักจะผูกพันมาก รักแบบไม่รู้ตัวว่ารักไปแล้ว 9. เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญไหว้พระและปฏิบัติธรรม 10. เป็นคนเบื่อง่าย มักจะเสียใจง่าย ขี้เล่นขี้งอน ขี้อ้อน ขี้น้อยใจ เวลาโมโห ชอบประชดประชัน ปากกับใจไม่ตรงกัน แต่ถ้าเข้มแข็งเมื่อไหร่ หัวใจดุจดั่งภูผา ยอมหักไม่ยอมงอ อารมณ์ร้าย 11. ซื่อสัตย์ แม้จะมีโอกาสโกงแล้วรวย หรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบาย แต่ก็ไม่ทำเลวไม่ทำชั่ว เพราะมีความละอายต่อบาป และถ้าไม่ใช่ยังไงก็ไม่ทำ ไม่เอา หยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นที่สุด 12. ถ้าถือศีลห้าได้ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะศีลข้อ 3 เพราะนาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก และวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จะต้องฝึกรักษาศีลและนั่งสมาธิให้มากๆ 13. บุญที่จะช่วยให้นาคหลุดพ้นจากวิบากกรรม อีกหนึ่งอย่างคือ การสร้างวัด ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา 14. ถ้านาคไม่เจอผู้ที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆ ยังไงก็ไปกันไม่รอด ต้องทำใจ หากคู่ไม่เข้ากันแล้ว ก็จะพลัดพรากจากกัน 15. สุดท้ายคือความปล่อยวาง ทุกอย่างเสื่อมสลายหมด สู่จุดปล่อยวาง เข้าสู่ทางธรรม นาคถึงจะมีความสุข 16. มีนาคอยู่ตระกูลเดียวเท่านั้น ที่จะทรงครุฑ มีอำนาจอยู่เหนือพญาครุฑ คือพระโพธิสัตว์ สุรินทราราหูสุเรศ ผู้ดูแลความดีความชั่วของมนุษย์ และคอยดูแลปกป้องพระพุทธศาสนา เพราะตามคำทำนายของพระพุทธเจ้า ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าต่อจากพระศรีอริยเมตไตร เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ฟังเรื่องราวนิสัยสายเลือดพญานาค และสายเลือดพญาครุฑ มีอะไรตรงกับนิสัยของคุณผู้ฟังหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา